กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะว่าจะ พูดพรุ่งนี้เช้าแต่ก็อดใจไม่ได้จริงๆค่ะ ด้วยพระบารมีปกเกล้านะคะ จะเห็นว่าพายุฤดูร้อนนะคะ พัดถล่มแถบเชียงใหม่นะคะ หลายอำเภอด้วยกัน แม้แต่อำเภอแม่ริมนะคะ ซึ่งเพื่อน took zaa ที่อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ไปนั่งรอรับเสด็จนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะตกพายุ ใหญ่มานะคะ ก็ได้ตั้งจิตสวดมนต์นะคะ สวดไปเกือบ100 รอบนะคะ เพราะว่ากลัวจะรับเสด็จไม่ได้นะคะ คิดดูสิคะว่า ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ไม่มีเม็ดฝนเลยนะคะ เห็นพื้นไหมคะ ที่สนามบินนะคะ แห้งมากนะคะ จะมีแค่โปรยปลายเป็นเหมือน เทวดาประพรมน้ำมนต์นะคะ ดูสิคะ พระบารมีปกเกล้าแค่ไหนล่ะคะ และวันนี้ก็เป็นวันมหามงคลนะคะ เพราะว่าพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั้นนะคะ เสด็จมาเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ของชาวไทยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะคือทุ่งยั้งทัพนะคะ เมื่อ 417 ปีก่อนนู้นนะคะ ช่วยนึกภาพตามไปด้วยนะคะ ว่าเราอ่ะย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ทุ่งตรงเนี้ย นะคะ สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทรงยกทัพมา ผ่านมาหลายจังหวัดตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมานะคะ จนมาถึงภาคเหนือนะคะ เราหยุดทัพตรงนี้นะคะ เพื่อตรวจตรา เสบียงอาหารสรรพวุธต่างๆนะคะ ที่จะไปต่อ นะคะ เพื่อที่จะไปตีกรุงอังวะนะคะ เพราะว่าพม่านั้นนะคะ เขาได้ส่งทหารมายึด เมือง ล้านนาของเราไว้นะคะ ซึ่ง พระองค์อ่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอ่ะ พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อที่จะปกป้องเอกราช เพื่อจะรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานของเรานะคะ 417 ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ พุทธศักราช 2147 ค่ะ แล้วปีนี้นะคะ พุทธศักราช 2564 ค่ะ 417 ปีที่ผ่านมาค่ะ เห็นไหมคะว่าด้วยพระบารมีปกเกล้าแม้แต่ฟ้าฝนนะคะห้ามฟ้าห้ามฝนใครจะห้ามได้คะแต่ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พายุฝน เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิรุณยังต้องหยุดฝนยังต้องชะลอฝนเพื่อให้ เปิดพระบรมนุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้เสร็จก่อนเสร็จพิธีก่อนนะคะ จริงๆค่ะนี่คือข้อเท็จจริงทุกคนไปถาม ทุกคนที่เฝ้ารับเสด็จที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยค่ะ ว่าทุกคนนั้นแบบกลัวมากที่จะเกิดพายุฝนนะคะกลัวที่จะแบบทำพิธีได้ไม่ราบรื่นนะคะนี่คือความจริงนะคะเพราะว่า took zaa เองมีเพื่อนที่อยู่แม่ริมนะคะก็คุยกันตลอดว่าตอนนี้ มีพายุไม่รู้ว่าจะยังไงก็นั่งสวดมนต์นั่งทำสมาธิกันเพราะว่ากลัวจะ มีพายุฝนแล้วแบบว่าจะลำบากพระองค์เพราะว่าสงสารแบบไม่อยากจะให้พระองค์ทรงเปียกฝนหรือว่าลำบากหรือเป็นอันตรายใดๆเลยนะคะปวงประชาชนชาวเชียงใหม่ที่ไปรับเสด็จนะคะก็ต่างพากันตั้งจิตภาวนาขอต่อเทวดาฟ้าดินนะคะ ให้ช่วยว่าอย่าเพิ่งตกเลยถ้าจะตกนั้นนะคะก็ขอให้เสร็จพิธีก่อน ดังว่าเลยค่ะพอเสร็จพิธีเท่านั้นละค่ะโอ้โหพอพระองค์เสด็จกลับเท่านั้นแล้วนะคะพายุเลยค่ะทุกคนแบบโอ้ยปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะคะเป็นบุญของชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวแม่ริมนะคะที่พระองค์ได้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดอนุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้านะคะซึ่ง เป็นมหาราชในดวงใจที่ ได้รักษาเอกราชของประเทศไทยเราไว้นะคะ พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยค่ะดูสิคะว่าพื้นนะคะมีแค่แบบรอยหยดฝนเปียกหน่อยๆเห็นไหมคะเป็นแบบน้ำแบบชโลมชโลมเป็นน้ำมนต์นะคะไม่ได้เปียกเยอะนะคะคือแบบว่าก็พร้อมคือถ้าไม่ใช่ด้วยพระบารมีของพระองค์นะคะก็คงเป็นแบบว่าโอ้ยพายุลูกใหญ่มาแล้วค่ะลูกเห็บก็ตกนะคะคุณขาในอำเภอเชียงใหม่นะคะเยอะแยะมากมายนะตกหนักมากนะคะทั่วเชียงใหม่นะคะแต่นี่ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะก็ใช้วิจารณญาณกันไปแต่ที่ took zaa ได้พูดนี้นะคะก็เป็นความเชื่อของ took zaa นะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาเมาส์ให้ทุกคนได้ เห็นกันนะคะ เพราะว่า เป็นคนในพื้นที่นะคะ เขาเล่าให้ฟังจริงๆว่าแบบสวดมนต์กันใหญ่เลย เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกนะคะโอ้แล้วก็มีพายุเข้านะคะ พายุโซนร้อนแล้วก็แบบโอ้โหเชียงใหม่นี่สีแดงเลยนะคะ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงก็ตกกันหมดนะคะ ยกเว้นที่ ทุ่งยั้งทับเนี่ยนะคะอำเภอแม่ริมที่พระองค์เสด็จมานี่นะคะ ตกแค่กระปิบกระปอยฝนโปรยๆเป็นแบบน้ำมนต์แบบเทวดา ให้เป็นสิริมงคลนะคะพอ พิธีทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพ ในหลวงพระราชินีแล้วก็ท่านเจ้าคุณพระนะคะได้เสด็จกลับไปแล้วนะคะฝนก็มาแล้วจ้าตกหนักมากมายนะคะโอ้ยด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมค่ะก็ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะเรารักในหลวงเรารักพระราชินีเรารักเจ้าคุณพระเรารัก ราชวงศ์จักรีด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ